ฮัลโหล 大家好 สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้จะมาทำอาหารกับข้าวให้ดูจ้า 今日嚟煮餸俾大家睇呢個，今日叫咗泰文就叫咗ผัดกะเพรา ผัด即係炒，ผัด即係炒咁解，กะเพรา即係呢啲叫咗กะเพรา，呢啲呢啲葉咧叫咗กะเพรา㗎。佢啊類似呢個金不換咁樣嘅，呢個叫咗กะเพรา㗎，好大陣味㗎呢個。啊！呢呢呢呢種葉咧係係有誒啲辣味㗎，呢個又有啲辣味嘅，佢有啲誒好大陣味，同埋有啲辣味嘅呢個啊，呢種就有有有啲辣味嘅嚇。อันนี้ก็จะเป็นกะเพรานะ จะมาผัดกะเพราจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นพริกกับกระเทียมนี่ก็หลักจิ้วใจต่อมาซุนหยง嘅嚇。มาเช้า豬肉嘅，呢個豬肉碎嘅，อันนี้ก็จะเป็นหมูสับนะซื้อมาแล้ว มาทำกันเลยจ้าพี่น้อง ใครๆก็ทำได้นะคะ ก็จะมาทำกับข้าวถึงเวลากับข้าวก็จะมาทำกับข้าวให้ดูจ้า ใส่น้ำมันเข้าไปเหรอที่เหยาเหรอเฮ้ย ก็ใส่น้ำมันประมาณนี้นะคะ ตามด้วยพริกกระเทียม 落啲誒蒜蓉同埋辣椒落去炒嘅。炒到佢誒有啲誒金黃變金黃熟，炒到佢熟嘅嚇。เราก็จะผัดให้มันเหลืองหอมซะก่อนแล้วค่อยใส่หมูสับนะคะ ผัดให้มันเหลืองหอมผัดให้มันเหลืองๆเลย มันจะได้หอมๆจ้า คนไทยส่วนมากก็จะทำเป็นแล้วนะคะ นี่คือทำให้คนจีนเขาดูจ้า คนจีนบางทีอยากจะอยากจะดูอาหารไทยนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ ก็จะผัดให้คนจีนดูจ้า คนไทยส่วนมากก็ทำเป็นอยู่แล้วนะจ้า呢個泰國人咧，多數都會識整噶啦，個個都差唔多，個個都識煮噶啦。咁啊，嗰啲誒中國人啊、香港人，其他啲國家就唔知啊，就唔識噶，所以咧就就整俾大家睇噶啦啊！炒得佢啊熟啊金黃啦，俾佢出啲香味噶啦啊！ก็จะผัดให้มันเหลืองหอมก่อนนะคะ你啊，如果唔中意辣椒仔，可以用嗰啲大大粒嗰啲大隻啲辣椒都得嘅啊，燈籠椒啊，長啲嗰啲辣椒都得嘅。如果你怕辣啊嚇，唔緊要嘅。
เพราะว่า泰國咧就用辣椒仔啊，啊要誒食辣㗎嚇。咁啊，香港人啊、中國人就唔食辣啦，唔食得辣就可以用其他嗰啲辣椒唔辣嘅代替嘅嚇。好啦，金黃啦，落啲豬肉落去，嗰啲ผัดจนเหลืองแล้วทีนี้เราก็ใส่หมูสับเข้าไปจ้า 落啲誒豬肉碎落去。豬肉碎ใส่หมูหมูเข้าไปหมูสับเข้าไปแล้วก็จะมาผัดจ้ะพี่น้อง 落落啲豬肉碎落去炒一炒佢啊，炒到佢散開為止嘅，炒到佢熟啦，ผัดให้มันสุกนะคะ ก็จะใส่น้ำมันไม่เยอะเพราะว่าเนื้อหมูนี่มันก็มีติดมันนะคะเราจะไม่ใส่น้ำมันเยอะก็จะใส่หลอกกำโตเหยาหรอกเฮ้ยยังไงแล้วที่หยกซอยที่ตัวแรกเหยาที่อ่ะเหยาที่เฟยแกฮะ炒出嚟แล้วก็วิสุทธิเหยาแก你啊中意落啲豆角又得，今日我冇買豆角，所以就唔落豆角啦。呢個ก็ไม่ใส่ถั่วนะก็จะผัดเฉยๆนะคะผัดผัดใส่ใบกะเพราเฉยๆนะคะแล้วอีกาที่เอ่อเตาเกาะเราเฮ้ยตักแกแล้วอีกาที่เตาเกาะละไงกว่าละตัวตักแกอ่ะก็จะใครจะผัดใส่ถั่วฝักยาวก็ได้หรือใครจะใครจะผัดใส่อ่าอ่ามะเขือก็ได้จ้ามะเขือยาวมะเขือเปราะก็ได้จ้า好啦，就調味料先，ใส่เครื่องปรุงจ้าใส่พริกไทยเข้าไปเยอะหล่อที่โตที่หลาจิ้วฝันแกอ่ะอ่าอูจิ้วฝันหล่อที่อ่าอูจิ้วฝันหล่อเฮ้ยหล่อที่ทองเหรอเฮ้ยใส่น้ำตาลใส่พริกไทยใส่น้ำตาลตามด้วยซอสซอสหอยหล่อที่โหยาวเหรอเฮ้ยใส่น้ำมันหอยเข้าไปจ้าสูตรนี้จะไม่ใส่น้ำปลานะคะเราจะใส่ซีอิ๊วเข้าไปจ้ะ เพราะถ้าใส่น้ำปลาเข้าไปแล้วมันจะเค็มไงมันจะเค็มจ้ะ มันจะเค็มเพราะว่าอ่าอ่าซอสหอยนี่มันก็เค็มแล้วนะคะ เราใส่ ซีอิ๊วเข้าไปอีกมันก็เค็ม ทีนี้เราต้องไปใส่น้ำตาลตัดเข้าไปจ้ะ 落啲豉油啦、蠔油啦，炒落去啦。ตอนนี้ก็จะเปิดไฟแรงก่อนนะคะ เดี๋ยวมาชิมจ้ะ咁啊可以試味啦，熟噶啦，好快熟噶，唔使唔使咩噶啦，豬肉熟就得噶啦，你落晒啲調味料就得噶啦。啦，我試味先，ก็จะมาชิมนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง รสชาติอร่อยแล้วค่ะ 夠晒味噶啦，而家好香啊！攞而家熟噶啦，好啦，咁就落呢啲กะเพรา啦，呢啲叫咗กะเพรา อันนี้เราจะมาใส่กะเพรานะคะ 落咗去，落啲葉落去，กะเพรา葉落去。落咗去咁啊，兜一兜佢啦，มาผัดให้มันเข้ากันก่อนนะคะ 兜一兜就 OK 噶啦，大家落啲葉落去就兜兜到佢熟噶，就 OK 噶啦。嗱，你可以咧誒送呢個煎蛋嘅吓，誒你誒可以煎蛋你一齊食嘅，好好食噶，一齊配煎蛋嘅吓。ก็จะกินกับไข่ดาวนะคะ มันจะได้เข้ากันจ้ะพี่น้อง嗱，搞掂啦，熄火啦，好啦，搞掂啦，好啦，咁啊就咁樣樣啊，大家好啦，好啦，食食เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะไปแล้วนะคะ 搞掂啦，大家好啦，再見啦，拜拜。